ชัยไปโชว์ตัวที่จังหวัดน่านก็ผมก็เลยมาถามลุงชัยเนี่ยก็ คือเปิ้นจะฮื้อเดินจากสารปีบ้านเฮาเนี่ยไปน่านเนี่ยลุงชัยคิดตะได
คิดว่ามันใกล้อ่ะเชียงใหม่ไปถึงน่านฮะ คิดว่ามันใกล้อ่ะ
ก็ผมเลยมาถามลุงชัยเนี่ยครับผมบรรยากาศดี
เออห้ามมาครับ ครับ
จิบกาแฟกาแฟไป ของคุณก็เรียบร้อยเลยอ่ะ
เรียบร้อย
ครับ
โอวัลติน
โอวัลติน
อืม
ครับผมบัดเดี๋ยวนี้ผมได้รับการติดต่อ มาจากจังหวัดน่าน
เนี่ย
อ่าอันนี้ก็จะเป็นคนหนุ่ม
อืม
คนหนุ่มเลยเปิ้นเป็น เอฟ ซี ลุงชัยเป็น เอฟ ซี ผม
อ่า เนี่ย
อืมก็เปิ้นชอบลุงชัยชอบ character ชอบบุคลิก
อืม
ชอบการอู้ชอบกำอู้ที่ลุงชัยได้อู้ออกมาสื่อสารออกมาเนี่ยแต่ว่าเปิ้นเป็น เอฟ ซี เปิ้นชอบเปิ้นชื่นชมในตัวคุณ
แน่ได้
ก็เปิ้นอยากจะเชิญชวนฮื้อลุงชัยและผม ทีมงานเฮาเนี่ย
เนี่ย
ไปโชว์ตัวที่จังหวัดน่าน
อ๋อ
เออเปิ้น นี่อู้กันเป็นการเป็นงานหรอบัดนี้ว่ามาอู้เล่นแย่ลุงชัยฮื้อลุงชัยโมโหบัดใจ
อืม
บัดเดี๋ยวนี้เป็นเสมคนใหม่แล้ว เสมคนใหม่นี่จะบ่ยั่วโมโห
แล้วเปิ้นเปิ้นฮื้อไปนี่หยังฮื้อไปเนี่ยไอ้หยัง
เดี๋ยวก่อนกับฟังก่อนกับฟังจบเสมคนใหม่อันนี้ เริ่มขึ้นมานี่จะเป็นเสมคนใหม่ละจะบ่ยั่วโมโห
อืม
จะอู้ด้วยเหตุด้วยผล เข้าใจก่อ จะอู้เฉพาะสาระ จะบ่อู้ไปเรื่อยไปเทื่อย เพื่อจะบ่ฮื้อลุงชัยเนี่ย มีความโมโหคือลดฮื้อบ่มีความโมโหอ่ะ ฟังแหละที่ผมอู้เนี่ย
ก็หาก็ฟังนี่ละรอบ้า
ก็
กินกูมาจบสักเตื้อ
ก็ผมบอกว่าผมเนี่ยบัดเดียวเนี่ยผมจะเป็นคนดีแล้วจะบ่ยั่วโมโหลุงชัย เข้าใจก็
เออ
อู้เนี่ยงานแต่ละอย่างเนี่ยผม
เออ
ผมก็จะฮับแบบ ที่มันทำได้ที่เขาทำมาได้นี่เขาก็คือบ่ทำเลย
เออ
แล้วทีนี้ละออนน่าน เอฟ ซี จากเมืองน่านเปิ้นชื่นชอบในตัวคุณเนี่ย เปิ้นถามเข้ามาว่าไอ้เสม ผู้จัดการเสมครับบัดเดียวเนี่ย ผมอยากจะติดต่อฮื้อลุงชัยมาที่จังหวัดน่านมาฮื้อโชว์ตัวที่น่านไอ้เสมคิดตะใด
แล้วแต่หิงอ่ะ
อ้าวก็บัดเดียวเนี่ยเปิ้นจะฮื้อลุงชัยคิดก้าตัวลุงชัยมาฮื้อลุงชัยไปโชว์ตัวที่จังหวัดน่านก็ผมก็เลยมาถามลุงชัยเนี่ยก็ คือเปิ้นจะฮื้อเดินจากสารปีบ้านเฮาจะไปน่านเนี่ยลุงชัยคิดตะใดอ๋อผมอู้ด้วยเหตุด้วยผล
แสน แสน คิดว่ามันใกล้อ่ะเชียงใหม่ไปถึงน่านฮะ
นะ
คิดว่ามันใกล้อ่ะ
ก็ผมเลยมาถามลุงชัยเนี่ย
เออห้ามมาครับ
ผมจึงบอกแล้ว
ก็หานั่งกินกาแฟร้านนี้หาเตียวปิ๊กหาป่อยตายแล้วไอ้เสม นี่หาเตียวจากเชียงใหม่ไปน่าน
สารปี
เออ
สารปีไปน่าน
เออ
เขาบอกคิดเปิ้ลได้ไรอ่ะ
หามาคิดหรือสักบาท
ที่จริงถ้าตามเหตุผลแล้วตามหลักแล้ว ถ้าเฮาบ่โล่นมันถึงบ่เป็นหยังเฮาก้อยเตียวไปก็ถึงจะได้ นี่อู้บ่ได้เนอะ
เออ
นี่บอกขึ้นบ่ได้เนอะ
เออ
นี่บ่ได้ยั่วโมโห
เออ หาหมาฮับหาหมาไป
อู้ดีก็แล้ว อู้หายก็แล้ว เปิ้นฮ้องว่าคนขี้เกียจสันหลังยาวก็ได้คนแบบนี้
เออ แล้วคิงจะมาเอา
ฮะเปิ้นไม่ได้จ้างผมนะกะ
แล้วคิงฮับไหมยัง
ยังไม่ได้ฮับ
มาฮับคิงมาต้องฮับเลยอ่ะมันเนี้ย
บ่เอาไอ้หมอ
มาเอา
อันคือผมโทรปฏิเสธเปิ้นกะ
เออ
โอ้ตามใจเนอะนี่อู้ดีแล้วนะ
เออ เออ
อู้ดีกันแล้วนะ
เออ
อู้หายกันแล้วนะ
เออ
มันมาได้สักอย่าง
เออเออเออ นี่ ไปทิ้งลูกไปลูกไปไกลๆฮะ
ไปก็ไป